สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแท็กเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้นะครับมาจัดโปรนะครับคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับพี่น้อง แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับเป็นตัว ดี ที จดทะเบียนปีห้าหนึ่งครับผมเอกสารเล่มชุโดนครบครับ พร้อมใส่พร้อมใส่ตามสภาพนะครับ สีสันเดิม ยางหนาหลังก็ใส่ได้อีกดนนะครับยางหนากะ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับยางหลังก็ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ่ายสะอาดสะอาดนะครับเคยรีวิวแล้วล่ะครับพี่น้องคันนี้มาจัดโปรนะครับ จัดโปรโมชั่นอีกหนึ่งคันครับผม ราคา หนึ่งสี่เก้าใบเทานะครับหนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพันนะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ส่งฟรีทั่วไทยครับผม ตามสภาพนะครับผม กับพร้อมใส่พร้อมสอยอยู่แต่ว่าเครื่องก็มีไอจักหน่อยโฟวิวใส่งานได้ปกติควันขาวบ่ไหลนะครับ ควันขาวไม่ไหล ครับเคยรีวิวไปแล้วนะครับผม คลิปก้อนนั่นจะเป็นราคา หนึ่งหกเก้าใบเท่านะครับผม คลิปนี้มาจัดโปรนะครับ รถจะสตาร์ทง่ายนะครับผม รถก็สตาร์ทง่ายดี เสียงเครื่องกันนิ่มๆนะครับ น้ำกับบ่มีดันนะครับ เครื่องกับมีไอบางๆนะครับผมบ่ถือว่าหลาย นะครับ ตามอายุการใช้งานรถ สิบแปดปีนะครับพี่น้อง หางหลังบกระตุกนะครับ พี ที โอ ใช้งานปกตินะครับพี่น้อง ด้านหน้า ด้านหน้านี่ก็เร็วนะครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว ลูกพื้นหนาแน่นลูกหมากแน่นนะครับ ลูกหมากฟังอ่าลูกพื้น ฟังนี้นิดนึงนะครับลูกหมากลูกหมากแน่นนะครับ โฟวิว ใช้งานปกติครับ อ่ะเดี๋ยวผมทดสอบการเห็นงานให้เบิ่งครับพี่น้อง ความร้อนปกติแล้วครับผม บีบแตรบ่ได้ เถ้าแก่สิตื่น ครับผมอ่ะฝากไว้นำแน่ครับพี่น้อง ราคา หนึ่งสี่เก้า ใบเทานะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันส่งฟรีทั่วไทยคือเก่า ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่เบอร์เก่าเบอร์เดิม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษร้านมีตัวตนนะครับ แพทย์ลานให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย ฝากไว้นำแน่ครับผมมีรถอยู่ประมาณ สามสิบ กว่ารายการนะครับผม สนใจก็โทรเข้ามานะครับผมอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอ่าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็ให้เฮงๆรวยๆบ่เจ็บบ่จนจากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผมขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ